คันนี้เปลี่ยนกล่องควบคุมน่าจะทุกใบเลยนะครับในรถนะครับ เปลี่ยนหลายอย่างเลย Honda City พันเทอร์โบนะครับ คันนี้เป็นรถอุบัติเหตุนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์กล่องควบคุมหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็กุญแจรีโมทยังกดใช้งานไม่ได้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ยัง on หน้าปัดไม่ได้นะครับ จะทำการลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ immo ให้ลูกค้าใหม่นะครับ หลังจากเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียหายนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ immo นะครับ ตอนนี้ก็รีโมทใช้งานได้นะครับ แล้วก็กด ปุ่มสตาร์ท หน้าปัดรถก็ on ได้ปกตินะครับ เหลือไล่ระบบเครื่องยนต์แล้วก็มาลองทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท ติดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย